ตอนที่สิบแปด ต่างไม่ตั้งใจ สำนักธาราลานโลหิต แนวเขาคุมขัง อันเป็นสถานที่จองจำผู้คน เทือกเขาแห่งนี้คดเคี้ยว ทางเปลี่ยวอยู่สักหน่อย สองข้างทางมีป่าขจีให้เห็น ตอนนี้เป็นคืนมืดนัก แนวทางเดินสันเขาแต่ไกล ก่อนเข้าสู่ใจกลางเขา อันเป็นถ้ำจองจำ
อินทิงรีบเดินเถอะ ตอนนี้ได้เวลาผลัดเวรแล้ว ไม่เช่นนั้น พวกซูเฉิงและลู่กังจะบ่นพวกเราเอา หยุนวู่เหตุใดเจ้าถึงได้ขี้บ่นเช่นนี้ ข้าแค่เสียเวลาไปเบิกถุงยุบย่อก็เท่านั้น ช่างดีเหลือเกิน ในที่สุดข้าก็มีสมบัติวิเศษเช่นนี้อยู่กับตัวเสียที
หยุนวู่ได้ยินแบบนี้ในตามันก็แฝงความเศร้าใจอย่างประหลาด อินถิงนั้นเหลียวมองแล้วสังเกตเห็นทีท่า มุมปากมันแสยะยิ้มก่อนจะส่ายหน้าในความไม่เอาไหนของสหายของตัวเองที่ออกจะจิตอ่อนแอเกินกว่าจะเป็นชาวยุทธได้
หยุนวู่ เจ้ายังเสียใจในสิ่งที่กระทำอยู่อีกหรือ ข้า
หยุนวู่เสียงสั่นสุดท้ายก็ไม่ได้พูดอะไร เพียงได้แต่มองถุงยุบย่อในมือตัวเองที่มีเช่นเดียวกับอินถิงเช่นกัน ของในมือมันสิ่งนี้ได้มาอย่างไม่สะอาดใจ
หยุนวู่ เจ้าต้องรู้นะ ในเส้นทางแห่งผู้ฝึกตนเป็นเซียน เช่นพวกเรา แม้จะยังไม่อาจจะเหยียบฟ้าเหินอากาศ เป็นเซียนในตำนานดั่งใจหวัง หากแต่บนเส้นทางนี้ไม่ได้ขาวสะอาด มันเจิ่งนองไปด้วยโลหิตของผู้คน พวกเรามีแต่ต้องเหยียบย่ำมันไป ไม่เช่นนั้น วันหน้าพวกเราจะมีความสำเร็จอะไรได้ พวกเราอยู่ในช่วงสร้างปานมนุษย์ ขอบเขตสร้างกาย อย่างมากก็นับว่าเป็นมนุษย์ชั้นดี แข็งแรงกว่าคนทั่วไปเสียหน่อย แต่ใช่เป็นอย่างพวกเซียนตะแก่พันปีพวกนั้นเสียที่ไหน ที่อ้างองค์การแห่งสวรรค์และปฐพีทำสิ่งต่างๆได้เสรี พวกเรามันก็แค่ศิษย์ปลายแถว เหล่าอาวุโสในสำนักสั่งอะไร พวกเราเลือกได้หรือ
อินถิงตบแผ่นหลังหยุนวู่เบาๆ ก่อนพูดต่ออีก
ทำใจเถอะ ก็แค่ฆ่าคนธรรมดาเจ็ดแปดคน และเผลอทำเด็กตายอีกหนึ่ง ไม่ช้าเจ้าก็จะชิน ช่วงนี้เหล่าผู้สูงส่งมากมายใช้สำนักของเราเป็นเบี้ย ทำไง แม้แต่ท่านเจ้าสำนักและเหล่าอาวุโสยังต้องก้มหน้ารับกรรม สร้างร่างสะดมโลหิตให้พวกมันได้เกิด ในที่สุดแล้วพวกเรามีทางเลือกที่ไหน งานจับเด็กมากอกโลหิตอสูร ใช่เจ้ากับข้าอยากทำหรือ หากแต่สุดท้ายพวกเราก็เบี้ยเล็กที่ได้แต่ต้องทำตาม ไม่เช่นนั้น พวกเราที่เป็นส่วนหนึ่งกับสำนัก แล้วทรยศได้หรือ ตัวกู่บัญชาในตัวเจ้ากับข้า ต่อให้คิดหนีไปหมื่นลี้ แค่ความคิดเดียวของเจ้าสำนัก เจ้ากับข้าก็ต้องได้ หยุนวู่อย่าคิดมากเลยนะ คิดว่าสวรรค์และปฐพีไม่เป็นใจแก่คนเหล่านั้นก็พอ ยังไงคนก็ตายไปแล้ว
ในที่สุดหยุนวู่ก็พยักหน้ารับก่อนจะยิ้มเบาๆ ในเสี้ยวอึดใจนั้นเอง สายลมกระชาก เสียงป่าไหว มือของอิ้นถิงที่ยังแตะไหล่สหายอยู่ หากแต่ศีรษะมันกลับบิดพลิ้ว พิรุณโลหิตโปรยต่อหน้าหยุนวู่ที่ยังคล้ายไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น มันเร่งเดินปราณอันเป็นวิชาพื้นฐานแห่งสำนักธาราราโลหิต จากกลางกายปรากฏเป็นเส้นโลหิตฝอยแตกซ่านไปทั่ว จากการเร่งพลังปราณคุ้มกายอย่างรวดเร็ว หากแต่ปราณคุ้มกายนี้กลับยังไม่อาจจะคุ้มกายได้ทั่วร่าง เสียงแหวกอากาศของอาวุธชนิดหนึ่งก็พุ่งมาเร็ว มันพุ่งมาจากข้างลำตัวที่ไร้ศีรษะของอิ้นถิง สหายของตัวมันที่เพิ่งสิ้นชีพไป ดาบดำทะลุลำคอของหยุนวู่ ทำปราณในกายแห่งมันแตกซ่านติดขัดในทันที ในตาของหยุนวู่สาดมอง เห็นเงาแดงผ่านร่างไร้ชีวิตของสหาย ก่อนจะ โลกรอบตัวของหยุนวู่ลอยหมุน ตั้งแต่ต้นจนจบ หยุนวู่คล้ายยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
ดูท่าโหมดสเตลท์ของบิดายังได้ผล
พูดบ่นจบหลิวเช่อก็รีบไปค้นตัวของทั้งสอง เมื่อตัวมันเห็นถุงเก็บของ ในตาก็ปรากฏความสุข
แม่เจ้า ได้ถุงเก็บของตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้ นี่มันโชคดีแท้ๆ
หากแต่พอพบว่าตัวเองพูดคำว่าเกมออกมา ใบหน้าของหลิวเช่อคล้ายแฝงความเศร้า ก่อนจะมองไปที่สองศพ สีหน้าของหลิวเช่อไม่มีความเวทนาต่อทั้งสองเท่าไหร่นัก อาจจะเศร้าใจบ้างที่ได้ลงมือกับหยุนวู่ แต่ก็ช่วงสั้นๆเท่านั้น หลิวเช่อลากศพทั้งสองเข้าถุงยุบย่อ พลางปากก็บ่นไป
พี่ชายทั้งสอง พวกเจ้าจะโทษข้าไม่ได้นะ คำพูดที่ว่าไม่มีทางเลือกของพวกพี่ชาย มันปัสสาวะเกินไป แผ่นดินนี้ไม่ขาดสำนักดี แต่พวกท่านก็ดันมาเลือกสำนักกะเลวกะลาดพวกนี้ ส่วนน้องชายต่างโลกคนนี้ต่างหากที่ไร้ทางเลือกจริงๆ ใครใช้ให้น้องชายมองเห็นตาบาปของพวกท่านเล่า ต่อให้พวกท่านแสร้งเป็นคนดี น้องชายก็รู้อยู่ดี
ในเกมเทพอมตะนั้นจะมีเหล่าตัวละครชื่อแดงอยู่ ซึ่งชื่อแดงเหล่านี้จะมีความหมายว่าฆ่าได้ และทำให้ผู้เล่นรู้ว่าคนเหล่านั้นทำบาปอะไรไว้บ้าง และสมควรตายเพียงไหน หากบาปของคนร้ายมาก แต้มกุศลที่ผู้เล่นจะได้ก็มากขึ้น และแต้มกุศลของเกมเทพอมตะคืออะไร สำหรับตัวละครหลักหรือเหล่า เอ็น พี ซี ทั้งหลาย ส่วนใหญ่หากไม่ใช่เจ้าสำนัก หรือราชาในอาณาจักร ก็คงไม่สนใจสิ่งเหล่านี้เท่าไหร่นัก ว่ากันว่าใน เอ็น พี ซี กุศลผลบุญสามารถนำมาสร้างปราณฟ้า ดึงชีพจรมังกรให้มาสถิตที่ขุนเขา หรือแผ่นดินในปกครองของตัวเองได้ หากแต่ในเหล่าผู้เล่นที่ถูกเหล่า เอ็น พี ซี เรียกว่าผู้วิเศษ แต้มกุศลคือค่าเงินของพวกเราดีๆนี่เอง มันคือเงินที่เราเอาไว้ซื้อสิ่งต่างๆจากระบบได้ หลิวเช่อตอนนี้ใบหน้ายิ้มกรุ้มกริ่ม เมื่อเห็นแต้มกุศลของตัวเองพุ่งไปสองแสนกว่าแล้ว แต่พอมองไปที่ค่าประสบการณ์ที่อยู่ด้านข้าง แต้มกุศลหลิวเช่อตอนนี้เจ็บหัวใจจี๊ดสุด
นี่คือสิ่งที่ต้องแลกมาเพื่อการเป็น เอ็น พี ซี ระดับจักรพรรดิสินะ
หลิวเช่อบ่นกับตัวเองในฐานะที่เคยเป็นผู้เล่น หลิวเช่อที่บังเอิญมาอยู่ในโลกนี้พร้อมระบบของเกมเทพอมตะพบว่าการเพิ่มเลเวลหรือฐานการฝึกฝนของตัวเองยากกว่าตอนเล่นเกมปกติเยอะมาก โดยเฉพาะช่วงเลเวลแรกๆ ซึ่งโดยทั่วไปผู้เล่นเพียงฆ่ามอนสเตอร์ระดับต่ำสักห้าตัวสิบตัวก็สำเร็จแล้ว ยกระดับเลเวลสองไปอย่างง่ายดาย เพราะค่าประสบการณ์ที่ระบบต้องการเพียงแค่หนึ่งร้อยหน่วย แต่สำหรับหลิวเช่อ หลิวเช่อพบว่าตัวมันต้องการค่าประสบการณ์มากกว่าปกติถึงร้อยเท่า หรือก็คือ หนึ่งแสน หน่วยค่าประสบการณ์ จำนวนมากขนาดนี้ อัพเลเวลไปเลเวล ห้าหก ได้สบายๆเลยนะ แต่เมื่อหลิวเช่อพบว่าตัวมันคือ เอ็น พี ซี ระดับจักรพรรดิห้าดาว มุมปากมันก็ยกยิ้มอย่างทำใจได้ นี่สินะข้อแลกเปลี่ยนของพลัง หลิวเช่อทำใจรับได้อยู่ เพราะหากหลิวเช่อคือผู้เล่นเลเวลหนึ่งธรรมดา หรือหากพูดภาษาผู้ฝึกตนคือขอบเขตสัมผัสปราณแรกบรรลุ ตัวมันแทบไม่มีสังหารตัวละครที่มีขอบเขตห่างกว่าตัวเอง หนึ่งขอบเขตเช่นนี้ได้ง่ายๆ โดยเฉพาะการสังหารลู่กังที่เป็น เอ็น พี ซี เลเวลสิบ สองดาว แต่เพราะหลิวเช่อคือ เอ็น พี ซี ระดับจักรพรรดิห้าดาว จึงอัดลู่กัง เอ็น พี ซี เลเวลสองดาว อย่างกับหมูอย่างกับหมาได้ จัดเก็บซากศพศิษย์สำนักธาราโลหิตเสร็จ หลิวเช่อก็เดินกลับไปที่พงป่า เดินแหวกแมกไม้อยู่ครู่ก็เห็นร่างเด็กหญิงไฉไฉในตาหลิวเช่อปรากฏประกายแห่งความเมตตา
เด็กน้อย ที่นี่มีแต่คนบาป พี่ชายคิดว่าที่นี่คงไม่เหมาะจะฝังร่างเจ้าหรอก พี่ชายไม่รู้ว่าเจ้าชอบสายน้ำหรือเขาสูง แต่สถานที่หลับไหลของเจ้า พี่ชายจะหาที่สงบสุขที่สุดให้เจ้าเอง เพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าเจ้าจะชอบหรือเปล่า
พูดจบ หลิวเช่อเอามือลูบใบหน้าร่างไร้วิญญาณของเด็กหญิงตัวน้อยไฉไฉที่ร่างขาวซีดแต่มีเส้นเลือดฝอยสีแดงทั่วใบหน้า ก่อนประคองร่างเด็กน้อยเข้าถุงยุบย่อ เป็นไปตามคาดการณ์ของหลิวเช่อที่จะต้องมีคนกลับเข้ามาที่ป่าถ้ำอันเป็นที่ขังของเหล่าเด็กน้อย หลิวเช่ออยู่ที่นี่เพื่อรอสังหารคนที่ขึ้นเขามา ที่หลิวเช่อทำแบบนี้เพราะมั่นใจว่าหากมันไม่ฆ่าผู้มาผลัดเปลี่ยนเวรไม่ช้าสำนักธารานโลหิตต้องหาทางไล่ฆ่ามันแน่ และเมื่อหลิวเช่อถูกสำนักธารานโลหิตไล่ฆ่า ตัวมันก็ไม่อยากคิด หากต้องพบเจอพวก เอ็น พี ซี เลเวลสูงๆ ยี่สิบถึงสี่สิบ ซึ่งเป็นขอบเขตผนึกธาตุ ช่วงขอบเขตนี้ พลังระหว่างเลเวลหนึ่งถึงสิบเรียกว่าเป็นมดปลวกไปเลย แม้หลิวเช่อจะพบว่าตัวเองคือ เอ็น พี ซี ระดับจักรพรรดิ แต่พอดูค่าสถานะของตัวเองก็พบว่ารับมือ เอ็น พี ซี ระดับสูงที่เลเวล ยี่สิบถึงสี่สิบ ไม่ไหวจริงๆ นอกจากนั้นหลิวเช่อยังต้องคิดอีก ตัวมันจะเกิดใหม่ได้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ หากแต่จากจิตสำนึกมันพบว่าตัวมันพิเศษละโกงขนาดนี้ พระเจ้าคงไม่มอบความเมตตาให้มันได้รับความสามารถเกิดใหม่ที่กลางศิลาจารึกแห่งสวรรค์เช่นเหล่าผู้เล่นแน่ๆ และถึงเกิดใหม่ได้ มันคงถูกจับและฆ่าซ้ำๆที่สำนักธาราโลหิตแห่งนี้ ก็เพราะศิลาสวรรค์ที่ใกล้ที่สุดกับตัวมันคือที่สำนักธาราโลหิต ในฐานะจอมโจรโสโครกผู้มีประสบการณ์ ก่อนที่ยังไม่มั่นใจสิ่งใดจะไม่ทำการเสี่ยงเด็ดขาด ปกติทำอะไร หลิวเช่อต้องวางแผนสำรองเจ็ดขั้น หากแต่ตอนนี้แผนสำรองใดๆหามีไม่ นั่นจึงทำให้หลิวเช่อตอนนี้แอบใจสั่นและอดกังวลใจไม่ได้ มันจึงย่างก้าวอย่างเชื่องช้า เดินซ่อนตัวตามป่าเขา จนกว่าจะออกจากสำนักธาราโลหิตได้ ทุกที่คืออันตราย และในขณะนั้นขณะที่หลิวเช่อกำลังเดินทางลงเขา เสียงดังแต่ไกลของผู้คน และแสงไฟจากคบเพลิง ก็ทำให้หลิวเช่อหยุดชะงัก
อะไรอีกวะเนี่ย ค่ำมืดแบบนี้ ทำไมคนมาเดินผ่านเขาลูกนี้บ่อยนักนะ นอกจากนั้นอย่าบอกนะว่า พวกเอ็งจะขึ้นเขาลูกที่บิดาเพิ่งลงมา เวรแล้วไง
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ